ช่วงเมนูน่าหม่ำ สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์
เช้าเช้าแบบนี้คุณแม่หลายท่านคงกำลังวุ่นกับการเตรียมอาหารสำหรับลูกน้อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดใครยังคิดไม่ออกวันนี้ค่ะซินดี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องไปพบกับแขกรับเชิญของเราวันนี้ก่อนนะคะ ทั้งเก่งทั้งสวยแล้วกำลังจะเป็นว่าที่คุณแม่ด้วยพี่ไก่มีสุขแจ้งมีสุขค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไก่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีใจจังเลยวันนี้
สวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมเราถึงเซตเลย ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
เอ่อเจ็ดเดือนค่ะ
เราต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการทานอาหาร หรือว่าพฤติกรรมการบริโภคอาหารยังไงบ้างไหมคะ
สิ่งที่ไปกินได้อยู่สองอย่างคือกล้วยน้ำว้ากับน้ำเต้าหู้อะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ซินดี้จะลองให้พี่พี่ไก่ชิมเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
โอเค
ขอไปหยิบส่วนผสมก่อนนะคะ
โอเคโอเค
เมนูแรกที่เราจะทำวันนี้ก็คือสมูทตี้บรอกโคลีค่ะพี่ไก่
โอ้โห โอเคค่ะ ลุยเลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยนี่ค่ะ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งลูกนะคะ ตามด้วยโยเกิร์ต เป็นบรอกโคลีดิบนะคะ เดี๋ยวเราก็ปั่นชึบ
โอเคนะ
โอเคนะ
โอเค ใช่พี่ไก่ว่าโอเค
อร่อยเลยนะคะ ถือว่าสอบผ่านแล้วสำหรับเมนูแรกนะคะ
อืม ค่ะ
แต่เรายังมีอีกหนึ่งเมนูค่ะพี่ไก่คะ
ค่ะ
โดยที่ยังมีเจ้าบรอกโคลียังเป็นพระเอกของเราอยู่นะคะ
อ่าค่ะ
แต่เราจะมาทำน้ำบรอกโคลีกัน บรอกโคลีกับแอปเปิลเขียว เมนูนี้เหมาะมากๆสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ จะมีความเปรี้ยว รสเปรี้ยวนำมาก่อน
นี่ ตายแล้วตั้งแต่ไปออกรายการมารู้สึกมีความสุขกับรายการนี้มากเหมือนกันนะคะ โอเคเลยค่ะ
เย้ ถือว่าเมนูผ่านทั้งสองเมนูนะคะสำหรับสมูทตี้บรอกโคลีสำหรับเด็กวัย
ผ่านสองเมนูเลย
kids ที่อาจจะไม่ชอบทานผัก
ค่ะ
แล้วก็น้ำบรอกโคลีสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอาการแพ้ท้อง
ได้เลยอันนี้
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไก่มีสุขมากๆเลยนะคะที่มาเป็นเกียรติให้กับเราในรายการ
ได้ค่ะนี่ว่าจะกินอีกสักนิดนึงอันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าอร่อยจริง
อร่อยอร่อย
และแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Electrolux Home Inspirations ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำด้วยค่ะ ช่วงหน้าค่ะ ช่วงสาระจานโปรดคุณหมออ้อมจะมาแนะนำสารอาหารที่อยู่ในบรอกโคลีที่มีประโยชน์สำหรับทั้งคุณแม่และก็คุณลูก ไปพบกันเลยค่ะ